เข้าใจผิดถนัดนักร้องคนนี้ไม่ใช่คนที่เสียชีวิตตามข่าว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีรายงานข่าวเศร้าว่า นพดลชาวไร่เงิน นักร้องลูกกรุงชื่อดังเจ้าของเพลง ลาทีปากน้ำ
ตัวมาปากน้ำน้ำตาเจ้ากำพรำร่วง มันรินล้นสวงรถแดร้อนดวงร่วงพรำจนช้ำเลือดโชม
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากไปในวัย แปดสิบสาม ปี หลังจากป่วยเป็นอัมพฤกษ์มานานหลายปี อย่างไรก็ดีในข่าวเศร้านี้มีความคลาดเคลื่อนอยู่ตรงที่บางข่าวได้รายงานข่าวการเสียชีวิตของนพดลชาวไร่เงิน แต่ลงรูปภาพประกอบเป็นรูปนักร้องท่านหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่บุคคลตามข่าว คงเป็นเพราะความเข้าใจผิด เหมือนที่เราเคยเข้าใจผิดเมื่อครั้งก่อนโน้นที่ทางช่องเราได้นำเสนอเรื่องราวการเสียชีวิตของนพดลชาวไร่เงิน ก็ได้ใช้รูปนี้ไปด้วยความไม่รู้ ต่อมาเมื่อมีผู้ทักท้วงถึงได้ทราบความผิดพลาด และต้องขออภัยในความไม่รู้ด้วยนะครับ แต่ในเวลานั้นเราก็ยังไม่ทราบว่าภาพบุคคลที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใคร วันนี้เราได้ข้อมูลมาแล้ว จึงขอไถ่โทษในครั้งก่อน พร้อมทั้งถือโอกาสเล่าประวัติของนักร้องท่านนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่มีการเข้าใจผิดอีกนะครับ บุคคลในภาพที่ถูกเข้าใจผิดคือนักร้องดาวรุ่งรูปหล่อที่มีชื่อว่าธเนศ เทพนรินทร์ ซึ่งเคยบันทึกเสียงไว้หลายเพลง เช่น เพลงข้าหัวใจ
ภาคภูมิใช่ไหม ที่เธอนั้นได้ฆ่าหัวใจฉัน คงคิดเป็นเกมหรือการพนันที่เธอนั้นยามใจ
เพลงขอเพียงครึ่งใจ
ขอเพียงเสี้ยวรักที่ฉันพอใจ ไม่หวังสิ่งใดแม้เธอยินยอมให้ฉัน เพราะรักเธอมากชั่วนิดนิรันดร์ ร้อยอื่นหมื่นพันมิเคยใส่ใจ ขอเพียงเท่านั้นไม่หวังใดใด ขอเพียงครึ่งใจ ที่เธอเมตตาให้ไว้ ฉันคงเป็นสุข ทุกลมหายใจ มิได้คลองกายขอใจก็พอ
เพลงลืมฉันเถิดที่รัก และเพลงใจระทมเป็นต้น
ฉันเศร้าและตรมสุดแสน หากแม้ว่าเธอนั้นไปไกลห่าง ดังคนอ้างว้าง ครวญครางถึงรักที่ไว้ ปวดร้าวเววา เธอจะเธอรู้หรือไม่ ต้องตรมปวดใจ จะแลหาใครซึ่งใจไม่มี
ธเนศเทพนรินทร์เกิดที่อำเภอธนบุรี จังหวัดธนบุรี เมื่อสมัยโน้น ปัจจุบันคือกรุงเทพ เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนวัดราชโอรส บางขุนเทียนธนบุรี หลังจากจบการศึกษาผ่านไป ธเนศเทพนรินทร์ก็มีความใฝ่ฝันที่จะสวมเครื่องแบบของข้าราชการกรมศุลกากร เขาเลยไปสมัครสอบ แต่ผลปรากฏว่าสอบไม่ได้ เลยหันมาใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิง นับตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มต้นโดยประกอบอาชีพเป็นโฆษกทางสถานีวิทยุจสพิเศษ จัดรายการเพลงสากลและเคยเป็นเจ้าของรายการ Song for You อันลือลั่นมาแล้วในอดีต จนเป็นที่สนใจอย่างกว้างขวางของแฟนเพลงวัยรุ่นในยุคนั้น ต่อมาไม่นานเหมือนจะเป็นพรหมลิขิตหรือแรงดึงดูดในหัวใจของเขาทำให้ธเนศได้ไปพบกับสุวรรณเดชดำรง หัวหน้าวงดนตรีบางกอกโชว์ซึ่งเป็นคนที่พาเขาไปร้องเพลงตามที่ต่างๆ และก็ประสบความสำเร็จทุกที่ที่ไปปรากฏตัว ในครั้งนั้นธเนศก็ได้แสดงละครเวทีสลับการแสดงไปด้วย ต่อมาเขามีโอกาสได้ร้องเพลงบันทึกแผ่นเสียงให้กับวงดนตรีบางกอกโชว์ซึ่งมีเพลงฉันรักเธอ เธอเป็นดอกฟ้า และหยดน้ำสังหลั่งน้ำตา แต่ว่าในช่วงนั้นเพลงผู้ใหญ่ลีกำลังดังเป็นพลุแตกจนกลบกระแสทุกอย่างไปหมดทำให้เพลงของเขาชุดนี้เงียบหายไปเลย ต่อมาธเนศเทพนรินทร์ได้รู้จักกับนักแต่งเพลงดาวรุ่งที่ชื่ออศิสถาพรซึ่งเป็นคนพาเขาไปฝึกฝนจนเข้าขั้นมาตรฐานและได้รับการสนับสนุนให้ร้องเพลงตามไนท์คลับต่างๆหลายแห่งด้วยกัน แห่งสุดท้ายที่เขาร้องคือโนรีไนท์คลับแล้วก็มีเชอรี่ไนท์คลับต่อมาธเนศเทพนรินทร์ก็ได้ร้องบันทึกเสียงอีกหลายเพลง ดังที่เราได้ยกตัวอย่างไว้ข้างต้น หลายปีต่อมาข้อมูลเกี่ยวกับนักร้องท่านนี้ก็จางคลายเงียบไป จนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ทราบว่าคุณธเนศเทพนรินทร์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะเมื่อห้าปีก่อนที่มีการเข้าใจผิดเรื่องรูปก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลหรือทักท้วง ถ้าหากใครพอทราบหรือรู้จักท่านก็ช่วยคอมเมนต์ส่งข่าวให้ทราบบ้างนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารดาราภาพฉบับเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ
ฉันเศร้าและตรมสุดแสน หากแม้ว่าเธอนั้นไปไกลห่าง ดังคนอ้างว้าง ครวญครางถึงรักที่ไว้ ปวดร้ วเววา เธอจะเธอรู้หรือไม่ ต้องตรมปวดใจ จะแลหาใครซึ่งใจไม่มี